สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาไปพบกับเรื่องราวของภรรยาเจ็ตลี พระเอกราชากังฟู เธอคือนางงามใช้ชีวิตลึกลับกับเงินพันล้านนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นักแสดงบู๊ชื่อดังเจ็ตลี หรือหลี่เหลียนเจี๋ย เจ้าของฉายาราชากังฟู ได้โพสต์ภาพตนเองนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล พร้อมข้อความว่าเมื่อไม่นานมานี้ผมได้เผชิญกับบททดสอบแห่งความไม่แน่นอนอีกครั้ง เขาได้เปิดเผยต่ออีกว่าผ่านช่วงอันตรายมาได้แล้ว ปัจจุบันออกจากโรงพยาบาลและสุขภาพค่อนข้างคงที่ หลังจากต้องต่อสู้กับโรคไทรอยด์เป็นพิษมานานหลายปี และไม่ใช่ครั้งแรกที่ต้องเผชิญกับหน้าความเป็นความตายนะครับ เจ็ตลียังกล่าวเล่าว่าเขาได้พูดกับภรรยาลี่จือหลายครั้งถึงเรื่องงานศพในอนาคต โดยหวังให้ทุกอย่างจัดอย่างเรียบง่าย ไม่มีสุสานหรือรูปปั้น และครอบครัวก็สามารถเลือกฝังหรือทำพิธีลอยอังคารได้ตามสะดวกเลย ข่าวนี้ก็เลยทำให้ผู้คนหันมาสนใจลี่จือ ผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างเบื้องหลังเจสลีมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ เธอก็ไม่เพียงเป็นภรรยาแต่ยังคงเป็นผู้ดูแลทรัพย์สินมหาศาลราวกว่า สองพัน ล้านหยวนนะครับ ที่สามีมอบอำนาจให้จัดการทั้งหมดนั่นเองลี่จือเธอเกิดในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะครับ ที่เซี่ยงไฮ้ ย้ายไปฮ่องกงตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี เธอเคยเรียนเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกานะครับ ก่อนกลับมาฮ่องกงเข้าประกวดมิสเอเชียปี หนึ่งเก้าแปดหก ที่จัดโดยสถานี เอ ที วี และก็คว้าตำแหน่งชนะเลิศมาครองได้ และคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่สาม มิสเอเชียแปซิฟิก อินเตอร์เนชั่นแนล ซึ่งในปีนั้นตัวแทนประเทศไทยก็ได้รองอันดับที่สองนะครับ ก็คือปูดำสารารัตน์นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเธอก็ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง ร่วมแสดงในภาพยนตร์ชื่อดังหลายเรื่องเลยทีเดียว แม้ว่าเธอจะมีผลงานเด่นแต่ชื่อเสียงของลี่จือกลับถูกพูดถึงในเรื่องความสัมพันธ์มากกว่านะครับ เธอถูกยกให้เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์เซ็กซี่ของฮ่องกง ด้วยความงามแบบเอเชียแต่แฝงด้วยเสน่ห์แบบตะวันตก จนทำให้นักเขียนชื่อดังรวมถึงเจตลีและแม้กระทั่งเจ้าพ่อคาสิโนสแตนลีโฮต่างก็หลงไหลในเสน่ห์ของเธอนะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ลี่จือได้พบกับเจ็ตลีขณะร่วมงานกันในภาพยนตร์ แม้ในขณะนั้นเจ็ตลีจะมีครอบครัวอยู่แล้ว ทั้งภรรยาและลูกสาวสองคนนะครับ แต่ความสัมพันธ์ของเขากับลี่จือขณะนั้นกลับพัฒนาอย่างรวดเร็ว จนในที่สุดเขาตัดสินใจหย่าร้างกับภรรยาเก่าอย่างหวงชิวเยี่ยน อดีตคนรักในวัยเด็กนั่นเองนะครับการตัดสินใจครั้งนี้นั้นกลายเป็นกระแสข่าวที่โด่งดังไปทั่วโลกบันเทิงเลยทีเดียว ลี่จือถูกมองว่าเป็นมือที่สามและถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงทว่าทั้งเธอและเจ็ตลีก็ยังคงยืนหยัดอยู่เคียงข้างกัน แม้จะต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากสื่อและสาธารณชนก็ตามนะครับ ในช่วงหนึ่งของชีวิตลี่จือเคยเป็นหญิงสาวที่ได้รับความสนใจจากบรรดาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลหลายคน ซึ่งในนั้นก็คือฮาหงซัม เจ้าของคาสิโนชื่อดัง รวมถึงข่าวลือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับเจ้าพ่อคาสิโนแห่งเอเชีย สแตนลีโฮด้วยนะครับ ซึ่งเคยเสนอให้เธอแต่งงานเป็นภรรยาคนที่ห้า เรื่องราวนี้ก็ทำให้เกิดความวุ่นวายในครอบครัวของโฮ จนในที่สุดลี่จือก็ตัดสินใจถอนตัวออกจากฮ่องกง ภายใต้การไกล่เกลี่ยของทั้งเจ็ตลีและสแตนลีโฮนั่นเองนะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ลี่จือแสดงภาพยนตร์เรื่อง Lover Tear หนึ่งเก้าเก้าสอง ผลงานอำนวยการสร้างของหงจินเปานะครับ ก็เป็นเรื่องสุดท้ายก่อนที่เธอจะอยู่เบื้องหลังสนับสนุนผลงานของแฟนหนุ่มอย่างเต็มตัว และย้ายไปใช้ชีวิตที่สหรัฐอเมริกา กระทั่งในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เธอกับเจ็ตลีก็ได้เข้าพิธีแต่งงานอย่างเป็นทางการที่นครลอสแอนเจลิสนะครับ ก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของทั้งคู่กันเลยทีเดียว นับเป็นเรื่องน่าเสียดายของเหล่าบรรดาผู้สร้างภาพยนตร์และสื่อมวลชนนะครับ ที่ยกลี่จือว่าเป็นความงามในรอบ ห้าสิบ ปีของวงการบันเทิงในยุคนั้นกันเลยในตอนนั้นหลี่เหลียนเจี๋ยเรียกได้ว่ายังพูดภาษากวางตุ้งไม่คล่อง และแม้จะเคยมาสหรัฐอเมริกาในตอนเด็กที่เขาบินมาแสดงศิลปะการต่อสู้วูซูต่อหน้าประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันนะครับ แห่งสหรัฐอเมริกา แต่เขาก็แทบจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย การสื่อสารกับนักแสดงและทีมงานก็เป็นไปด้วยยากลำบากยิ่งการสื่อสารกับคนต่างชาติก็ยิ่งยากเย็นนะครับ เรียกได้ว่าหลี่เหลียนเจี๋ยในตอนนั้นทั้งเฉิมและเชย ในตอนนั้นก็มีเพียงแต่ลี่จือที่รู้สึกสงสารและเห็นใจ จึงพยายามช่วยเหลือเขาบ่อยๆ ด้านการสื่อสารและสอนเขาพูดภาษากวางตุ้ง และภาษาอังกฤษนะครับ เพราะตัวของลี่จือเองก็เป็นคนจีน เธอเกิดที่เซี่ยงไฮ้ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ฮ่องกงในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง และเบียนและบินไปเรียนที่มหาวิทยาลัยซานฟรานซิสโกนั่นเองนะครับ ซึ่งนับตั้งแต่ได้ตำแหน่งมิสเอเชียเพียง สองสาม ปี ลี่จือก็แสดงภาพยนตร์ไปสิบกว่าเรื่องนะครับ และก็แสดงบทนางเอกประกบกับพระเอกชั้นนำของวงการหลายคน นับได้ว่าเป็นนางเอกที่มาแรงที่สุดในยุคนั้น จนกระทั่งเธอได้มารับบทแสดงหนังเรื่องมังกรกระแทกเมือง ซึ่งประกบกับพระเอกแอคชั่นหน้าใหม่อย่างหลี่เหลียนเจี๋ย ความซื่อสัตย์ในแววตาของเขาก็แตกต่างกับผู้ชายคนอื่นๆที่เข้ามาในชีวิตเธอนะครับ ครั้งแรกที่เธอพบกับเขา เธอรู้ทันทีว่าผู้ชายคนนี้ชอบเธอ ทั้งท่าทีที่เขินอาย บางครั้งพระเอกหนุ่มจากแผ่นดินใหญ่ก็ทำอะไรเฉมๆแบบที่เธอไม่เคยพบเจอกับผู้ชายคนอื่นในวงการมาก่อนนั่นเอง หลังจากที่แต่งงานกันแล้ว ลี่จือก็หันหลังให้กับวงการบันเทิงอย่างสิ้นเชิงนะครับ และกลายเป็นแม่บ้านเต็มตัว ดูแลเจ็ตลีและลูกสาวทั้งสองคนอย่างใกล้ชิด เธอใช้ชีวิตเงียบสงบในต่างแดน ไม่ปรากฏตัวในสื่ออีกเลย แม้ว่าเธอจะวางมือจากวงการ แต่ทรัพย์สินของเธอกลับเติบโตอย่างมหาศาล โดยเฉพาะจากการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ก่อนออกจากวงการนั่นเองนะครับ เจ็ตลีเคยเปิดเผยว่าเขาได้โอนทรัพย์สินทั้งหมดมูลค่า สองพัน ล้านดอลลาร์ หรือราว เจ็ด ล้านล้านดองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเงินไทยก็ราวๆอยู่ที่ หกจุดห้า หมื่นล้านบาทนั่นเอง ให้กับภรรยาเป็นผู้ดูแลนะครับ โดยกล่าวว่าในฐานะสามี ผมต้องการให้ภรรยารู้สึกมั่นคงและมีความสุข ทรัพย์สินทั้งหมดจึงอยู่ในความดูแลของเธอ จริงๆแล้วผมแทบจะไม่มีเงินเลย เขาก็กล่าวติดตลกเล็กน้อยนะครับ แต่ก็แฝงไปด้วยความจริงใจที่แสดงถึงความรักและความไว้วางใจที่มีต่อเธอนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วในมุมของเรื่องความรักเจ็ตลียังยอมรับว่าลี่จือคือรักแรกของเขานะครับ เจ็ตลีก็บอกว่าเขาเคยรู้สึกชอบผู้หญิงคนอื่นมาบ้าง แต่เมื่อมาเจอกับลี่จือจึงได้เข้าใจว่าความรักที่แท้จริงนั้นคืออะไรนั่นเอง มาถึงในวันนี้ลี่จือในวัยใกล้ เจ็ดสิบ ปี ยังคงเป็นหญิงที่หายากในวงการบันเทิงนะครับ เธอแทบจะไม่ปรากฏตัวในที่สาธารณะอีกต่อไปเลย แต่จากภาพถ่ายล่าสุดที่หลุดออกมา แสดงให้เห็นว่าแม้กาลเวลาจะพาให้เธอเปลี่ยนแปลงไปมาก แต่ความงามและความสง่างามในอดีตก็ยังไม่จางหายไปนะครับ ลี่จือเป็นที่รู้จักในฐานะอดีตมิสเอเชีย และเป็นหญิงที่เจ็ตลีไว้ใจที่สุด ไม่เพียงในฐานะภรรยา แต่ยังเป็นผู้ดูแลทรัพย์สิน รวมถึงการจัดการเรื่องต่างๆในครอบครัว แม้กระทั่งการวางแผนเกี่ยวกับอนาคต หากเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันนั่นเองนะครับ ตลอดชีวิตสมรสที่ยาวนานกว่า ยี่สิบหก ปี เธอและเจ็ตลียังคงรักษาความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ลี่จือเคยกล่าวว่าการแต่งงานกับเขาทำให้ฉันรู้ว่าชีวิตนี้ไม่ได้สูญเปล่า ลูกสาวคนโตของพวกเขาก็ยังคงเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด หนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกนั่นเองนะครับ จากหญิงสาวที่เคยเป็นสัญลักษณ์ความงามของวงการบันเทิงฮ่องกง ลี่จือกลายเป็นภรรยาและแม่ที่ทุ่มเท ใช้ชีวิตเงียบสงบอยู่เบื้องหลังชายผู้เป็นราชากังฟูของโลกนะครับ เธอก็คือบุคคลลึกลับผู้ทรงอิทธิพล ผู้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตด้วยการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว และยืนหยัดอยู่กับความรักที่เธอเลือกด้วยหัวใจนั่นเองนะครับ